อ่ะตอนนี้ก็ HBA FARM ตอนนี้อยู่ stop ต่อไปนะครับผมอยู่กับน้องแอร์นะเรียกจูแอร์นะภาภาษาอิสลามก็คือถ้าเป็นลูกคนเล็กผู้ชาย
จูแอ
จูแอร์
ครับ
ถ้าเป็นลูกคนโตสุด ไม่มีอ่ะ
ปัจจุปัจจุครับปอลงปอลงปอลง
บาจูบาจู บาโลบาโล
ลงลง
ลง
อ้าวลงแอร์ถ้าลูกคนโตใช่
ลงแอร์ ถ้าโตสุดคือลงแอร์
ใช่ปอลง
อ๋อเปาะลง
ปอลงครับ
อ๋อ โอเคนะครับจูแอร์
ครับ
ลูกชายคนเล็กของที่นี่แล้วก็
อายเฮง
ของอ่ะฟาร์มคือแอร์ก็จะพูดเสมอว่าฟาร์มเขาเป็นฟาร์มบ้านๆเนาะแต่จะบอกว่าฟาร์มบ้านๆเนี่ยดูดูเนี่ยฟาร์มบ้านๆเนี่ยที่ทำการตลาดอย่างสม่ำเสมอแบบนี้นะครับผม
ครับ ครับเรื่อย
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีวันที่จะแบบไม่มียอดขาย
ๆใช่
บอกงี้ก่ะถ้าถ้าทำเสมอนะถ้าทำเสมอแบบนี้นะไม่มีวันที่จะแบบเจอทางตันหรืออะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอ่าอายะเฮงอายะเฮงหนองจิกนะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับมาเป็นไง
เรื่อยๆเลย
เอฟ ซี บ้านๆไหมผมให้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศบ้านๆครับ
คือที่เนี่ยเคยมีน้ำท่วมมาก่อนถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นท่วมสูงขนาดไหน
ถ้าอยู่นี่ก็สองเมตรอ่ะ
สองเมตรแล้วเราทำไงให้นกเรา
จับออกใส่กรงแล้วก็พาหนีที่สูงก่อน
หรอแล้วหลังจากนั้นโหเรามีจำนวนเยอะขนาดเนี้ยเนี่ยอย่างโอ้โหผมไม่รู้ประมาณกี่ล็อกเนี่ย
เอ่อ เจ็ดสิบล็อกได้ครับ
เจ็ดสิบล็อกเหรอ
เจ็ดสิบครับ
พื้นที่ตรงนี้คือเจ็ดสิบล็อก
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี ไปเข้าใจกันก่อนตรงเนี้ยเจ็ดสิบล็อกไอ้เมื่อกี้ที่เราดูอ่ะหนึ่งร้อยล็อกต่างกันไม่เยอะแต่ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่านะครับ
ครับ
ไม่สำคัญว่ามีทุนไม่มีทุนทำได้หมดนะครับดูทำได้หมดนี่นะครับอยู่กับท่านนายกกำนันชานะครับคุณอนันต์เรืองโรจน์พิธี เอ ที เอ็ม ตอนนี้เรามากันแล้วเดี๋ยวดูเขาต้องดึงนกก่อนนะครับขึ้นล็อกอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็คือตัวดีนะครับที่เขามากันนี่ก็คือเขามีจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ก็คือมาฟังเสียงนกนะครับ
กุหลาบแดงกุหลาบแดง
อ่า ชื่ออะไรนะ
กุหลาบแดง
กุหลาบแดงโอ้โหกุหลาบแดงตัวนี้แชมป์อะไรอ่ะ
ครับเคยแชมป์งานชนะ
งานชนะ
ครับที่หนึ่งเบบี้สองครับ
ที่หนึ่งเบบี้สองนะครับนกรุ่นเบบี้นะครับ
สนาม เอ ที เอ็ม ก็เคยใช้เหมือนกัน
น่าเคยเอเคยแชมป์ที่สนาม เอ ที เอ็ม
คลอสิบสี่
คลองสิบสี่นี่แหละ
ครับ
ที่เราเห็นกันนะครับที่ที่เห็นมีทั้งไก่ทั้งนกนะครับนี่เดี๋ยวก็รอฟังกัน
ใส่ขนใส่ขนแล้วร้องมาร้อง
ร้องกลับมาที่ที่นั่นก็ร้องที่ที่
เทพา
อาเทพาพอกลับมาจากบ้านไม่ค่อยร้องมัน ไม่เคยไม่เคยไปไกล
ไปมาเลเซียเลย
อืม
แล้วเอาเข้าไงไปทางเรือ
ทำไมเอาขึ้นแค่เนี้ยไม่เอา
ครึ่งรอบพอเดี๋ยวมองไม่เห็น
อ๋อเอาแค่พอเห็นใช่ไหม